สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านปากกุดหวาย ตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตอนนี้อยู่ที่โฮงเรือบ้านปากกุดหวาย วัดบ้านปากกุดหวายครับ นี่ผมนำพาทุกท่านมาเบิงเรือครับอยู่นี่มีเรืออยู่สี่ลำครับ เรือสี่ลำแต่เรือลำนี้ครับ เป็นเรือที่ใส่ทำการแข่งขันอยู่เมื่อปีปีที่แล้วครับ เรือลำนี้แข่งขันหลายสนามครับ นี่ครับ แข่งขันในนามทีมเรือเทพอมรินทร์วารี สาวบัวแก้วกาบคำนี่ครับ เรือลำนี้ไปทำการแข่งขันอยู่หลายสนามนะครับ นี่ครับทางจังหวัดศรีสะเกษกับไปทำการแข่งขัน จังหวัดอุบลราชธานีกับไปทำการแข่งขันเป็นเรือ สี่สิบฝีพายครับนี่เรือลำนี้นะครับนี่พี่น้องทางบ้านอ่าจังหวัดอำเภอเขืองในนะครับจากหูจากเรือลำนี้ดีนะครับผู้จัดการจอยนะครับนำเรือลำนี้ไปทำการแข่งขัน และมีอีกสองลำครับอยู่นี่นี่อีกลำหนึ่งครับนี่เรืออีกลำหนึ่งครับ เทพเรืองฤทธิ์นะครับนี่นี่ก็เป็นอีกเรือลำหนึ่งแต่ว่าเรือลำนี้คงจะบ่ได้ทำการแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าบ่บ่เห็นลงสนามนะครับ ปีที่แล้วนี่บ่เห็นลงสนาม มีอีกลำหนึ่งครับนี่นี่ครับเรือลำนี้ก็น่าจะบ่ได้ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับ คงจะเก็บไว้ยังบ่ทันได้ซ่อมเบิ่งตัวเรือแล้วยังบ่สมบูรณ์ประมาณใดนะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะลำนี้น่าจะเป็นเรือปลาเรือสามสิบนะครับลำนี้น่าจะเป็นเรือสามสิบนะครับ ติดเรือว่าเพชรนำชัย หรือว่าสอนชัยทัพนาวา นี่เรือลำนี้เป็นเรือสามสิบครับ เรือลำนี้น่าจะเป็นเรือของผู้หมวดนะครับ เรือลำนี้นะครับนี่ครับ ผมนำบรรยากาศและก็โฮงเรือของวัดบ้านปากกุดหวายมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ที่นี่ปากกุดหวาย วารินชำราบอุบลราชธานีครับ